ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับวันนี้ผมนำพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนำมาที่ธรรมอุทยานอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับนะวันนี้ผมจะมารับเหรียญคำอวยพรรุ่นรวยล้านล้านที่นี่ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเขามีพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสมาฉลองกุฏินะทุกท่านดูบรรยากาศโอ้ยนะ บรรยากาศวัดแตกนะครับ รถติดยาวห้ากิโลอีกแล้วครับท่านวันนี้นะครับทุกท่านดูบรรยากาศครับนะผมไม่ได้โม้แต่อย่างใดครับนี่เห็นนะ นะครับเห็นไหมฮะ บรรยากาศคนล้นวัดอย่างนี้มีให้เห็นเป็นประจำที่ธรรมอุทยานครับดูฮะ ผมยังไม่รู้ว่านะครับจะมีที่จอดรถหรือไม่นะวันนี้นะบรรยากาศดูครับนะคณะสัตยาญาติโยมนะฮะหลั่งไหลเข้ามากราบสักการะหลวงปู่ศิลากันอย่างล้นหลามนะครับเดี๋ยวผมได้ที่จอดรถนะแล้วก็จะพาทุกท่านเข้าไปด้านในนะไปดูบรรยากาศวันนี้ สำหรับงานพิธีพุทธาเทวาภิเษกเหรียญเสมาฉลองกุฏิหลวงปู่ศิลาวันนี้ครับวันนี้นะครับบรรยากาศร้านค้าร้านขายนะครับมากมายนะครับที่ด้านหน้าธรรมอุทยานนะฮะมี โอ้พ่อค้าแม่ค้านะฮะชาวบ้านนะก็ถือว่านะเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเวลานะมีจัดงานปลุกเสกแต่ละครั้งเนี่ยนะถือว่าเม็ดเงินก็สะพัดเข้าสู่ชุมชนนะครับก็ถือเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะกระตุ้นเศรษฐกิจในตัวนะนะบอกตรงเลยนะครับตอนนี้คือคืออ่าบรรยากาศนะผู้คนนะเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับมีร้านค้าร้านขายเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะพาอ่าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะเพื่อไปดูที่จอดรถของวัดนะที่ที่พวกเราร่วมทำบุญกันมาว่าอ่าเขาเทคอนกรีตเสร็จหรือยังนะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบรรยากาศที่จอดรถนี่ตรงนี้นี่เราจะเข้าไปทางนี้นะฮะเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไป นะครับ ไปดูว่าเขาเทคอนกรีตเสร็จหรือยังนะแล้วก็ สามารถที่จะ จอดรถได้หรือไม่นะฮะก็ถือว่าวันนี้ผมมา มาสำรวจนะครับให้พี่ๆทุกท่านนะว่าที่จอดรถเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวมา ถึงที่จอดรถแล้วเดี๋ยวผมจะ เก็บภาพบรรยากาศให้ชมอีกทีนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับสองฝั่งข้างทางนะตรง ลานจอดรถด้านหลังธรรมอุทยานนะครับจริงๆแล้วเนี่ย นะผมว่า น่าจะยังเทคอนกรีตยังไม่เสร็จดีนะฮะก็ยัง ตามที่ผมทราบเนี่ยคือเขาจะเทนะคอนกรีตนี่ให้ให้ให้เต็มนี้เลยให้เต็มร้านนี้เลยนะครับก็มีร้านค้าร้านขาย นะครับมีร้านให้เช่าวัตถุมงคลด้วย นะครับมีร้านค้าที่ชาวบ้านนะครับนะได้อาศัย บุญบารมีของหลวงปู่ได้มาเปิดร้านค้าร้านขายนะชาวบ้านก็มีรายได้นะเม็ดเงินก็ที่จะสะพัดเข้าสู่ชุมชนนะครับนี่นะครับได้มาแล้วครับนี่คือ เหรียญคำอวยพรนะครับรุ่นรวยล้านล้านอันนี้คือรายการที่หนึ่ง นี่รายการที่หนึ่ง นะครับสร้างโบสถ์มหาอุดนะฮะ รายการที่สองก็มีคนจองแล้วรายการที่หนึ่งก็มีคนจองแล้วนะฮะ นี่คือเนื้อทองฟ้าบาท ทองฟ้าบาทนี้นะครับ เอ่อรู้สึกว่าจะเหลืออยู่ประมาณ สิบเหรียญนะครับ แล้วก็ อันนี้คือทองแดงผิวรุ้ง ทองแดงรมรุ้งนั่นแหละนะครับทองแดงรมรุ้งนะครับนี่ นี่นะครับ ทองแดงลมรุ้งเนี่ยน่าจะเหลืออยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบเหรียญโดยประมาณครับนะ เหรียญละห้าร้อยนะครับส่วนทองฟ้าบาทก็เหรียญละหนึ่งพันอันนี้คือทองฟ้าบาทยาแดงนะมีคนจองแล้วนะครับ มีคนจับจองแล้วนะครับก็ อันนี้ก็เป็นทองฟ้าบาทตรงนี้นะฮะ นะครับนี่บรรยากาศนะครับ หน้าตู้วัตถุมงคลนะตอนนี้ก็พิธีปลุกเสก เหรียญเสมาฉลองกุฏิครับ ของ หลวงปู่ศิลานะครับอยู่ในพิธีครับ นะครับบรรยากาศเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศนิดนึง บรรยากาศ บรรยากาศนะครับ ให้ดูบรรยากาศพิธีปลุกเสกคนเยอะมากวันนี้นะวัดแตกนะครับ ถ้าเกิดว่าภาพสั่นไหวต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะผมวันนี้ผมไม่มีไมค์แล้วก็ไม่มีขาตั้งกล้องด้วย นะครับนี่มองไม่เห็นหลวงปู่เลย เห็นเห็นเห็นจากจอนะจอเขาจะมีจอ นะครับอ่า จอนะครับออกมาให้กับคนที่อยู่ด้านนอกได้มองดูหลวงปู่นะครับคือค่อนข้างไกลนะผมยืนอยู่ไกลมากนะฮะ เนี่ยบรรยากาศหลวงปู่กำลังกำลังอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นะฮะ นะครับเห็นไหมฮะไกลมากอะเนี่ยนะ ผมซูมเข้าไปอย่างไกลเลยนะครับนะ ท่านไหนที่สั่งจองเหรียญคำอวยพรจากผมไว้ก็รอรับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินทางกลับภายในสองวันนี้นะน่าจะถึงเพชรบูรณ์นะวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมโดยประมาณนะน่าจะ ประมาณนั้นนะท่านไหนที่สั่งจองไว้ก็รอรับได้เลยท่านไหนที่ยังไม่ได้สั่งจองก็นะสามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมกลับมาถึงที่พักแล้วนะครับนะตอนนี้สำหรับเนื้อทองฝาบาทนะครับที่ยังสั่งจองได้ เหลืออยู่ประมาณสิบเหรียญสุดท้ายแล้วก็เนื้อทองแดงเหลืออยู่ยี่สิบเหรียญสุดท้ายนะครับเนื้อทองฝาบาทเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะส่วนเนื้อทองแดงเหรียญละ ห้าร้อยบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู ใบรายการสักนิดนึงนะครับอาจจะนะทุลักทุเลหน่อยนะภาพอาจจะสั่นไหวนิดนึงเนื่องจากว่า นะครับนะมาแบบฉุกเฉินนะไม่มี ไมค์นะแล้วก็ไม่มีขาตั้งกล้องด้วย สำหรับเนื้อทองฝาบาทชุบทองนะฮะ สร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญแล้วก็เนื้อทองแดงรมรุ้ง สร้าง สามหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ชม อ่าทองฝาบาทก่อนแล้วกันนะฮะลักษณะของกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เปิดกล่องให้ชมนะครับ ครับแป๊บนึงนะฮะอ่านี่อาจจะ อาจจะไม่ถนัดมือสักเท่าไหร่นะเนื่องจากว่า นี่เลยนะครับ นี่นะ ด้านหน้าก็จะมีคำว่ารวยนะ มีอักษรภาษาไทยนะคำว่ารวยนะนี่ นี่เห็นไหม รวยอย่างนี้เลยทองฝาบาทชุบทองนะครับสวยๆอย่างนี้เลย นะครับนี่ ด้านหลังก็จะ เป็นอย่างนี้นะครับมีคำว่าล้านนะก็จะมีการตอกโค้ดถุงเงินถุงทองนะครับ ในถุงเงินถุงทองก็มีคำว่า รวยเฮงนะอย่างเหรียญนี้เลข แปดหกศูนย์นะครับนี่ มีคำว่าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ ด้านบนก็คำว่าขอให้โชคดีนะครับ มีอักษรจีนล้อมรอบนะครับนี่คือ ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปเลื่อมสามห่วงนะครับ ห้อยกับเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นไหนก็ได้นะถ้าห้อยกับเหรียญในดวงก็จะยิ่งเข้าชุดกันเลย นะครับนี่สวยมากนะครับ นะทองฝาบาทเหลือแค่สิบเหรียญนะครับ เขาประมูลกันในกลุ่มหลวงปู่ศิลานี่เหรียญที่พันห้าสองพันนะ ผมเปิดอยู่เหรียญละหนึ่งพันบาทนะครับถ้าไหนสนใจก็ เดี๋ยวแจ้งเข้ามานะครับพร้อมส่งยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ ผมจะเดินทางกลับถึงเพชรบูรณ์นะยี่สิบสามกรกฎาคม นี่นะครับเนื้อทองแดง ทองแดงรมรุ้งนะครับ นี่เลยนะครับ ทองแดงผิวรุ้งรมรุ้งนะครับนี่ ทองแดงด้านหลังก็จะเหมือนกันครับหน้าหลังต่างกันแค่โค้ด ทองแดงเนี่ยจะต่อโค้ดตรงนี้ เป็นโค้ดตัวเดียวกันนะครับนี่เห็นนะ รวยเฮงเป็นถุงเงินถุงทองนะครับ ถ้าเป็นทองพระบาทจะตอกด้านบนตรงนี้ ทองแดงจะตอกด้านล่างตรงนี้ นะครับแล้วก็มีตอกเลขตรงนี้ เนี่ยทองแดงนะครับ องค์นี้เลข เจ็ด หกหนึ่งเก้านะครับนี่ สวยนะครับเหรียญจริงสวยมากนะครับมองในวิดีโออาจจะไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันแสงด้วยแล้วเปิดแฟลชเปิดไฟด้วยว่ามันไม่ค่อยสว่างตอนนี้คือ นะมันไม่มันมืดนะฮะมันไม่ค่อยสว่างนะครับ แต่เหรียญจริงสวยมากผมการันตี confirm นะครับ เนื้อทองแดงก็เหลือประมาณ ยี่สิบเหรียญโดยประมาณนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทส่วนเนื้อ ทองฝาบาทนะครับเหลืออยู่ประมาณสิบเหรียญสุดท้ายนะครับถ้าไหนอยาก จะสั่งจองนะครับอยากจะร่วมบุญเช่าบูชา ร่วมกันสร้างโบสถ์มหาอุดนะครับที่ วัดพระธาตุเมืองหินนะครับอันนี้ส่งผลบุญใหญ่นะก็ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทร ตาม ไอ ดี ไลน์นะครับที่แจ้งอยู่ที่หน้าจอนี้ สำหรับวันนี้ตูมตามรีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ